สวัสดีทุกคนนะคะ เอาความสำเร็จลับง่ายๆมาให้ทำกันค่ะ โดยการเอาชนะการต่อสู้กับ monster นะคะ ต้องเป็น monster ตาม map เท่านั้นค่ะ โดยใช้ตัวละครที่มีประเภทเดียวกัน สาม ตัวละครอยู่ในทีมนะคะ เราจะใช้ทีมตัวละครสายฟ้า สาม ตัวละครในทีมก็ได้ค่ะ ตัวละครไฟ สาม ตัว น้ำแข็ง สาม ตัว ควอนตัม สาม ตัว ลม สาม ตัว กายภาพ สาม ตัว หรือว่าจะทำทีมจินภาพ สาม ตัวก็ได้ค่ะ แต่ตอนนี้ต้องรอตู้กาชาพี่หลัวชากับยูกงเข้าก่อนนะคะ ถึงจะทำทีมจินภาพ สาม ตัวละครได้ค่ะ ก็เลือกธาตุตามตัวละครใน ไอ ดี ของเราที่เป็นธาตุเดียวกันครบ สาม ตัวละครได้เลยนะคะ พอเราเปลี่ยนทีมตัวละครเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปสู้กับ monster ตาม map ได้เลยค่ะ สู้กับ monster ตาม map นะคะ หนึ่งครั้งก็จะได้ความสำเร็จลับที่ชื่อว่า จับคู่และเอาชนะนะคะ ได้เพชร ห้า เพชรค่ะ ก็ขอลากันไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ